ข่าวดีๆมีทุกวันที่แปดริ้วนะคะพบนาฬิกายี่ห้อ Rolex ในถังขยะที่ปั๊มปตท.สาขาเขาหินซ้อนขาออกเรื่องของเรื่องเป็นมาอย่างนี้ค่ะ ท่านจำลองสิงโตงามอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยภรรยาได้ขับรถจากกรุงเทพมหานครมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ได้แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.เขาหินซ้อนขาออกนะคะภรรยาได้เข้าห้องน้ำที่ปั๊มปรากฏว่าภรรยาได้ถอดนาฬิกาข้อมือยี่ห้อ Rolex ห่อกระดาษทิชชู่วางไว้ที่ช่องวางแก้วหน้ารถส่วนสามีคิดว่าเป็นขยะจึงนำไปทิ้งที่ถังขยะหน้าห้องน้ำโดยที่ภรรยาไม่ทราบจนกระทั่งจะหานาฬิกามาใส่ในช่วงบ่ายๆแล้วหาไม่เจอจึงทราบว่าสามีนำไปทิ้งขยะซะแล้วดังนั้นในตอนเย็นจึงได้เดินทางมาที่ปั๊มน้ำมันอีกครั้งพบกับผู้จัดการปั๊มและพนักงานก็ช่วยกันค้นหาอยู่นานหาเท่าไหร่ก็ไม่พบเพราะขยะมีจำนวนมากหลายถุงแม้จะจำได้ว่าทิ้งถังไหนก็ตามเพราะเมื่อขยะเต็มแล้วพนักงานก็จะเอาไปเก็บไว้แล้วเปลี่ยนถุงใหม่มาใส่แทนค้นหาอยู่จนค่ำก็ยังหาไม่พบผู้จัดการจึงขอเบอร์โทรศัพท์ไว้โดยบอกว่าจะติดตามค้นหาให้จนกระทั่งเดินทางกลับเกือบจะถึงบ้านที่กรุงเทพนะคะประมาณสัก 3 ทุ่มได้จึงได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดการว่าพบนาฬิกาข้อมือแล้วและได้นัดหมายมารับของในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันปตท.เขาหินซ้อนขาออกจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความประทับใจให้กับอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และภรรยามากมายนะคะ
ครับประทับใจมากนะครับในน้ำใจไมตรีของ น้องๆ พนักงานปั๊มปตท ครับประทับใจมากนะครับในน้ำใจไมตรีของน้องๆพนักงานปั๊มปตทสาขาเขาหินซ้อนขาออก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะขณะนี้จังหวัดฉะเชิงเทรากำลังเปิดเมืองเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีการมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวขอปรบมือรัวๆนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ปั๊มปตท.สาขาเขาหินซ้อนขาออกนะคะท่านได้สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างชนิดไม่รู้ลืมทีเดียวค่ะ